ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็กับวันนี้กลับมาพบกับ Idea D Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบการใช้งานนะครับ ระหว่างจอย Xbox360 นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ครับพร้อมกับซิลิโคนหุ้มจอยนะครับ แล้วก็ซิลิโคนหุ้มอนาล็อกนั่นเองนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นจอย PS2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมใช้เล่นมินิ่งมาตั้งแต่สมัย 4-5 ปีที่แล้วครับ สมัยเล่นเป็น PS2 โดยนะครับจะใช้ นี่ครับ หัวแปลงจาก PS2 เป็น USB นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ กว่าจะเล่นได้ต้องไปซื้อหัวแปลงมานะครับ แล้วคุณภาพก็คงจะไม่ได้ดี เท่าเดิมกว่าหัวเดิมนะครับที่ต่อไป นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างจอย Xbox360 กับ จอย PS2 ตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะฮะ <coughs> ในเกม FIFA Online 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าการบังคับก่อนดีกว่า นะครับ ตั้งค่าการบังคับนะครับ ก็ในที่นี้ก็จะเป็น W type นะครับนี่ครับ W type ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับว่า <coughs> จอย PS2 นะครับ เราจะเริ่มจากจอย PS2 ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะบังคับได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ ดูจากการบังคับนะครับ ก็ มัน ค่อนข้างที่จะ control ยากนิดนึงนะครับว่าการหักซ้ายหักขวานะครับ หักซ้ายหักขวา มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูภาพประกอบไปนะครับ แล้วเรากดเล่นท่านะครับ กดเล่นท่ากด R2 นะครับ R2 แล้วก็อนาล็อกขวานี่มันใช้ไม่ได้ครับ ดูเนี่ยผมเล่นท่ามันไม่ติดเลย เนี่ย มันเล่นท่าไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ มันได้แค่เลี้ยงแล้วก็ยิงธรรมดานะฮะ ยิงธรรมดา ดิ ก็นะครับ อย่างเงี้ยฮะของแบบ มาดูกันนะฮะ หลาเลี้ยงไปยิงนะครับ คนละเรื่องเลยครับ มันไม่ค่อยที่จะแบบว่าถนัดมือด้วยแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะแบบเล่นยากอ่ะ เอารวมง่ายๆพูดง่ายๆเลยว่าเล่นยากอะครับ <coughs> นะฮะเล่นยากเลยทีเดียวเพราะว่ามันหักเวลาหักซ้ายหักขวาเนี่ยมันจะไม่ค่อย smooth มันจะไม่ค่อย smooth นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูจอย Xbox360 ของแท้กันบ้างดีกว่านะครับว่า มันจะต่างกับจอยนี้ไหมนะครับ ต่างแค่ไหนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อจอย Xbox360 นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คุณภาพของมันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวไปดูที่การตั้งค่าการบังคับก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับผมก็จะ ตั้งค่าเป็น W type นะครับนั่นเองนะฮะนี่ครับ W type โอเค โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบกันให้ดูเลยดีกว่าว่าคุณภาพของมันเป็นยังไงนะครับเริ่มจากการวิ่งธรรมดาก่อนนะครับ วิ่ง มัน ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ smooth ถ้าซ้ายไปขวาหักง่ายมันจะเป็นไม่เป็นการหัก ของตัวละครเลยครับ smooth เลยทีเดียวนะครับก็ มาดูเรื่องการเล่นท่าบ้างดีกว่านะครับการเล่นท่าก็ นี่ครับ กดได้ครับกดได้สบายเล่นท่าสบายมากเลย ไม่มีปัญหานะครับ กดติดง่ายนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ อยากเล่นท่าไหนก็ กดตามใจเลยครับ ถ้าคุณรู้ท่านะฮะเนี่ยฮะ การยิงก็ โอเคครับรู้สึกว่าโอเคมากๆกับกว่าจอยตัวที่แล้วนะครับ กว่าจอย PS2 นะฮะ เนี่ยฮะยิงเข้าง่ายๆนะครับมันไม่เหมือนกับ PS2 ที่คุม control ยากนะครับ นี่ฮะ สรุปนะครับสรุปเลยแล้วกันนะฮะว่า มันคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับกับจอย Xbox360 ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆกับ เงินที่เสียไปนะครับรู้สึกว่า ผลลัพธ์ที่ได้มันนุ่มมัน smooth มันรู้สึกโอเคกว่านะครับมัน ไม่มีการหน่วงไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีการ lag ของการ delay ในการควบคุมนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าใส่ซิลิโคนเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ย มันจะมีจุดๆๆๆรอบเนี่ย ซึ่งเป็นการกำหนดทิศทางให้ได้แม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับว่าจะเลี้ยวไปทางไหนครับตัวละครไปทางไหนนะครับ เนี่ยฮะ ง่ายๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบการใช้งานนะครับ ระหว่างจอย Xbox360 ตัวนี้นะครับ กับจอย PS2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ว่าจอย Xbox360 ตัวนี้ทำได้ดีกว่าจอย PS2 ตัวนี้นะครับ ทั้งความสะดวกสบาย ความถนัดมือ แล้วก็การควบคุมตัวละครต่างๆ การเล่นท่านะครับ ส่วนจอย PS2 ตัวนี้นะครับ มันเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็โยนทิ้งมันไปเถอะนะครับเนี่ย อย่าไปใช้มันเลย มาใช้จอย Xbox360 ดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ www.ideadshop.com นะครับ ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ www.ideadshop.com นะครับ หรือว่าจะโทร 0830076260 นะครับ ย้ำนะครับ 0830076260 นะครับ โทรหา IDD Shop นะครับ ถ้าคุณต้องการใช้จอย Xbox คุณภาพอย่างนี้ราคาถูกด้วยนะครับ ย้ำนะครับว่าราคาถูกมากๆนะครับ จอยคุณภาพของแท้ต้อง IDD Shop เท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ IDD Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอตัวไปเก็บ ranking ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ